อุ้ยแต่มันโยกอะ <laughs> โอ้พอท้ายแต่ข้างล่างครับมีกุ้นเกาะอยู่นี่ครับ อ่าแล้วถ้าพอล้นทำไงเนี่ย อ่านี่ครับนี่วันนี้คุณกับเข้มพามาเที่ยวที่ หมู่บ้านคีรีวงครับนี่ ตรงนี้เขามีที่เล่นน้ำตกด้วย นี่ไปแยว คุณเล่นเมา นี่ครับ ฮะ เออน้ำไล่แรงอ่ะเลย <laughs> ไล่เนี่ยไล่ไล่ไล่ผ้าหนุ่มโม่งไปเลยคุณ นี่เห็นไหมเนี่ยน้ำไล่แรงแล้วเนี่ย ไปนู่นเลยอ่ะ เอา ลบหลักก่อนลบหลักก่อน คุณลบหลักก่อน นี่ นี่ดูครับนี่ ดูแลน้ำไหล คุณระวังรถนะ
กินได้นะหนูเอาเลยเอาที่เอาเลย กินได้
อ่านี่ครับนี่ แหละครับที่น้ำตกคีรีวงเขามีปลาอยู่ในน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะลงไปแลกกันนะ เห็นยัง ไปไหม
ไปเดี๋ยวแม่พาไป
อ่ามาลงมาลงมาเดี๋ยวพอจับให้มา เนี่ยเดี๋ยวจะอ้าวครับนี่ ตอนนี้แม่เตรียมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวแม่จะพาพี่คุณกับน้องเข้มก็เดินลงไปแล่ปลาครับ นี่แหละครับ นี่ทางนู้นครับนี่ นี่ครับแนวคลองที่คีรีวงครับ ไปเดินไปเลย ทอดเกลือกเลย นี่พีลาซ่ามาด้วยนี่พีลาซ่าไปเปล่า ไปข้าม น้องข้ามเราตามไปแล้วนะน้องข้ามนะ ปลาไปหมดแล้วเลย นั่นไง เนี่ยปลาได้ไง เนี่ยปลาอะไรเนี่ย ฮะ เนี่ยปลาอยู่ในเนี่ย เห็นยังเห็นยังเห็นยัง นี่ ปลานี้มีพานด้วยนี่พานพาน เห็นป่าไหม นูแหล่แหล่ป่านู่นครับนูป่า เออ นูพิลาซ่ากับมานูแหละพิลาซ่าเดินโป้มาเลยนู ข้ามอย่าพึ่งข้ามอย่าพึ่ง ข้ามอย่าพึ่งข้ามอย่าพึ่งหนูจะไปไม่ได้ข้ามอย่าพึ่ง ข้ามรถเลย อืมข้ามอย่าพึ่งที่ ดูแหละปลาครับปลา แต่ปลาข้ามเห็นปลาเปล่า นี่นี่พานเล็กครับพานเล็ก นี่ข้ามให้น้ำตกไหมอ่ะ โนมาแล้วครับ ปีปีปีลาซ่าโปมาเลยอ่ะปีลาซ่ากลัวเสื้อเปียกกับปีลาซ่าโปมาเลย เข้ม โชว์ว่ายน้ำเลย เออนั่นน่ะ โอ้ปาเม่แหลกข้างล่างปาเม่ ปลาเต็มเลยไอตัวนี้ลงด้วยเนี่ยไอไอตัวที่อุ้มเนี่ย นี่ นี่ทีนี้เขามีห่วงยางให้เช้าเลยนะให้เล่นเลยอ่ะ เออ ไปเดินข้ามสะพานมาหน่อย ไป ป่าเม่ไปเดินข้ามสะพานมา ผ่านไอ้นี่ป้านที่ในนั่นไหม นั่นเหรอ
มันมีอยู่สองสองจุด ตรงงาน
อ๋อเออครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไปคุณเห็นไหม นี่ อ้าวครับนี่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเดิน ข้ามสะพานเล็กกันครับนี่ สะพานอะไรกันที่เราเห็นนะครับ คุณไปไหนวะ คุณอยู่ไหนวะ เฮ้ย คุณมันแอบอะ เฮ้ยมองคุณเม็ดอะไรไง ล็อต ล็อตมา นี่ครับนี่เรามาถึงสะพานแล้วไป มาเลยมา นี่เดี๋ยวเราอยู่ข้างหลังนี่ไง อ๋อข้างหลังก็มีที่นั่งกิน อันนี้ของร้านเนี่ย นี่เลยที่พื้นครับ มาจับพอมา
หนูมองไปข้างหน้าอย่างเดียวหนูไม่ต้องมองข้างล่าง
มันไม่ใช่มีอะไรนี่ตกก็แค่หลวงเลย ตกไม่เจ็บเราดูข้างล่างคือน้ำ ดึงเนี่ยดึงเลยดึงเลย ดึงเลยดึงเลยดึงเลยเนี่ยดูดิ นี่เห็นไหมนั่งข้างหลังเห็นไหม เนี่ยเนี่ยถ้าหนุ่ยลงตรงเนี้ยหนุ่ยหลวงแหนเนี่ยเนี่ยถ้าหนุ่ยลงตรงเนี้ยข้ามไม่ต้องโยน อุ้ยแต่มันโยกอะ <laughs> โอ้พอท้ายแต่ข้างล่างกับปีกุ้นเกาะอยู่นี่ครับ อ่าแต่ถ้าพอล้นทำไงเนี่ยเกมใจพอด้วย เกมใจพอด้วย นี่นี่เดี๋ยวพอท้ายตรงนี้สวยจังเลยนี่ นี่ดูบรรยากาศครับนี่อ้าว นี่ดูครับถูกเข้าสวยจังเลยเนี่ยน้ำตก ไปก้นทุกทิ้งแล้วไป เดิน นี่นี่เลยครับ เดินเดินเหยียบไม้นะหนุ่ยอย่าเหยียบที่โล่งนะหลวงเลยนะ หลวงเลยนะ นี่แหละแหละวิวตรงนี้ครับนี่สวยจังเลย ไม่มา นี่ตรงนี้เป็นลานลานอาหารครับนี่ น้ำตกเล่นได้ลอดทางเลยอ่ะ โน อ้าวเรียบร้อยแล้วครับนี่วันนี้ ร่างจากเรามา มาเดินลุยน้ำแหล่ปลาที่ หมู่บ้านคีรีวงแล้วก็ ไปเดินสะพานเล็ก ใหม่เป็นรูด้วยนะพี่คุณตกใจเลย จบแค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อุ้ยไม่ได้เลยมา เลอะเทอะพี่คุณอะเลอะเทอะ ขอบคุณครับนี่แหละ